ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันได้หน้าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี ร้องเพลงพอไปวัดไปว่าแต่จับไม่ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องทุกที
เก่ามากๆอะไรอย่างนี้ได้ไหมมีไหม
กอดหมอนนอนหนาวร้าวสวงใน
ฮึฮึฮึ
รายการคบเด็กสร้างบ้านสัปดาห์นี้พบกับเรื่องราวของน้องมุกกับเสียงเพลงจากหัวใจที่จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเธอนั้นดีขึ้นติดตามชมเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบคนนี้ได้วันพฤหัสบดีนี้ 4 โมงเย็นทางช่อง 7 สีนะครับ